โลมุยปีปอเซิงเทส อ่ะนี่จะไปไหนกันครับ จะจีดุง จีดุงบ้านตะแตรว สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ สวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกัน ขอทุกท่านมีความสุขในวันขึ้นปีใหม่ 2556 นี้ ขอทุกท่านคิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการ คิดอยากจะได้เงินก็ขอให้ได้เงินแล้วกัน คิดอยากจะได้ทองก็ขอให้ได้ทอง คิดอยากจะได้มีกิ๊กเป็นผู้หญิงก็โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ป้าไอ้น้องสุภูสุคนเนาะ สวัสดีแมวบองโอนกรบกรบคนเนี้ยผมเด้อ คือเตอะแซมไซกูให้ทุกคนครับคือเตอะไปทางกมอนกมอนอย่างเดียวนี่แหละสระทือทือบวกกับบล็อกกับบล็อกบวกกระเดิบกระเดิบด้วยแล้วกัน วันนี้คุณวิคารจะพาไปทำบุญครับ ทำบุญทอดถวายสร้างประตูนะ สร้างประตูเข้าวัดและสร้างศาลาการประเรียนที่วัดบ้านตะแตรวครับ ขอทุกท่านเดินทางอิ่มบุญแล้วกัน ครับการเดินทางนี้จะเริ่มวันที่ 29 ครับถึงบ้านตะแตรววันที่ 30 และจะเดินทางกลับวันที่ 1 ครับ เวลานะที่บ้านตะแตรวนะ5 โมงเย็นครับ ขอบคุณคณะผ้าป่าทุกสายครับจากกรุงเทพจากสมุทรปราการจากปทุมธานีจากฉะเชิงเทราปราจีนบุรี ชลบุรีด้วยระยองด้วยสงขลาด้วยโอ้โหมาไกลแท้ชุมพรด้วย และจุดรับส่งครับ เมืองโบราณบางปูครับวงเวียนใหญ่โลตัสบางแก้วเส้นทางครับบางนาตราดครับ ขอบคุณไปทางคุณเดชครับ คุณธรรมรัตน์ชื่อเดิมกับชื่อทองมีชื่อดีเลยทองมีเนี่ย ที่ดำเนินการในเรื่องรถของคณะผ้าป่าครับ